สวัสดีจ้า สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะจ้า happy นะคะ วัน Valentine Day นะคะเพื่อนๆที่รัก พี่ๆน้องๆที่รักทุกท่านทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขมีความรักที่ดี happy happy ตลอดวันและตลอดไปนะคะ มาจ้าวันนี้นะคะแอดเมศรัญญาก็จะมาพาปั่นในวันวาเลนไทน์กันนะคะ ปั่นไปคุยไปสไตล์แอดเมกันนะจ๊ะ อันนี้แอดก็สตาร์ทแล้วนะคะ อยู่ที่หน้า ร้อยแปดช็อปค่ะ ไปจ้า ก็วันนี้สายหน่อยนะคะ เพราะแอดเตรียมของเตรียมตัวว่าจะเดินทางกลับบ้านนะคะ วันนี้แต่ว่าเปลี่ยนกระทันหันนะคะ เพราะว่าแฟนเขาลางานไม่ได้ก็เลยว่าเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้แอดก็จะมี ภารกิจไป ตัดแว่นก่อนนะคะ ไปตัดแว่นก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเดินทาง ก็ต้อง กราบขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ช่วงนี้แอดเมย์จะไม่ค่อยได้เข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ แต่พยายามจะไปดูคลิปย้อนหลังให้นะคะ คลิปสั้นคลิปยาวอะไรก็จะไปทยอยค่อยๆดูให้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้แอดต้องพักสายตานะคะ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะคะ แว่นไม่ได้แล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้โอ้โหเวียนหัวมากเลยคลื่นไส้ หมอบอกว่าต้องให้หยุดพักสายตาประมาณสองเดือนนะคะ ประมาณสองเดือนค่ะ โอ้ย แอดก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆนะคะ แต่ก็จะเข้าไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็จะไปทักทายไม่ได้นานนะคะ เพราะว่ามันเข้าไปแล้ว <laughs> มันอดไม่ได้เนาะ มันต้องอยู่ยาวแล้วแบบ โดยเฉพาะช่องที่แบบใหญ่ๆอ่ะ ต้องทักทายคนนู้นคนนี้แล้วแบบเราสายตาเราไม่ดีอ่ะ มันไปเพ่งมากนะคะ ตอนนี้แอดก็เลยว่า บางทีแอดก็ไปเข้าไปนะคะ แต่แอดไม่ได้พิมพ์ทักทายใครนะคะ ก็เข้าไป ไปดูให้กำลังใจ แล้วก็แอดก็เข้าไป ตอน ไลฟ์จบแล้วก็จะเข้าไปคอมเมนต์ แล้วก็ถ้ามีเวลาแอดก็จะเปิดดูจนจบนะคะ จนจบไลฟ์ยาวๆหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ของน้องก็ทยอยทยอยค่อยๆดูไป ดูคลิปด้วยนะคะ แต่ถ้าช่วงที่แอดแบบ ไม่ปวดตาอะไรเงี้ยแอดก็จะเข้าไปบ้างนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆน้องๆ ไปช่วงนี้ก่อนก็ แล้วก็ช่วงปลายๆเดือนแอดก็จะยุ่งหลานสาวก็จะแต่งนะคะ จะเตรียมงาน ช่วงนี้ก็หลายอย่าง แล้วก็แอดก็ต้องไปรับคุณแม่มาอยู่ด้วย อยู่ที่บ้าน เพราะว่าไม่มีใครดูแลนะคะ น้องก็ต้องเข้ามาช่วยพี่สาว เตรียมนู่นเตรียมนี่กันนะคะนะคะ แล้วก็ เป็นฝ่ายคนดูแลแม่ เพราะว่าแม่เรื่องอาหารการกินเขาจะกินไม่ได้เหมือนเราอะค่ะเขาต้องทานอาหารอ่อนของเหลวก็ยายาตอนนี้แม่เขาแบบไม่รู้แล้วกินข้าวแล้วข้าวยางยากินแล้วกินยางยาต้องซ่อนนะคะ วางไม่ได้ถ้าเขาหยิบกินเองแล้วเขาจะแบบ ไม่รู้อะ กินแล้วกินอีกอะไรเงี้ย บางทีแอดเคยแบบทีแกก็มาแอบเอายาแก้ปวดน้องก็ต้องซ่อน แป๊บเดียวหมดกระปุกละแล้วก็ยาอะไรของแกเนี่ยที่กินประจำ ก็ต้องซ่อนแล้วต้องเอาให้แกกินเองอันนั้นแอดก็ไม่รู้เนาะไปให้แอร์เอ็กแกไว้แผงหนึ่ง เว้นวันเดียวอะค่ะ ไม่มีแล้วหาไปค้นก็ไม่เจอ สงสัยแบบกินหมด แล้วก็โอ้ ไม่ไม่ได้เลยต้องต้องต้องดูแก เรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ย ก็ต้องมีคนดูแกคนหนึ่งอะ แอดก็เลยว่าเดี๋ยวไปรับแกมาไว้ที่บ้าน แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เดินทาง ไปงานศพแม่เพื่อนไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่าเพื่อนสนิทในกลุ่ม love ๆกัน <laughs> เที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยกลุ่มย่อยที่ สนิทกันนะคะเคยช่วยเหลือกันมาตลอดอะไรเงี้ยตอนแอดลำบากไง ช่วง ก็ ไปงาน เขาหน่อยหนึ่ง แล้วก็มันเป็นวันธรรมดาเนอะลูกเขาก็ทำงานแฟนก็ทำงาน เราก็ลาไม่ได้เพราะเดี๋ยวช่วงงานก็ต้องลากันแบบ ไหลนี่ก็เลยว่าเดี๋ยวนั่งรถไปแล้วก็ไปงานกับเพื่อนๆ ไปถึงอ่างทองแล้วเราก็มีเพื่อนมีอะไรแล้วเดี๋ยวอาศัยเพื่อนๆไปด้วยกัน ก็ไปค้างคืนหนึ่งแล้วแอดก็เดินทางกลับเพราะที่บ้านมันไม่มี ไวไฟ อ่ะแอดทำอะไรไม่ได้เลย มันไม่มีนี่ขนาด ไวไฟ ที่ติดกับเครื่องอ่ะ มันก็แบบ ใช้ไม่ได้ดีอะค่ะ โหลดดูอะไรไม่ได้เลยบางวันโดยเฉพาะช่วงเช้าถึงสิบโมงไปแล้วอะค่ะ แบบคนใช้กันเยอะก็ไม่ได้แล้ว แต่ก็คงไปแค่วันเดียวเพราะไม่อยากต้องไม่งั้นต้องให้ลูกเติมให้ก็ไม่อยากไปรบกวนลูก ลาให้ลูกเติมให้แล้วก็ มันเป็นของที่เราผูกไว้กับกล่องไอ้ ไวไฟ ด้วยไง ก็ต้องให้ลูกเติมให้ ลำบากลูกแล้ว เติมแล้วเขาก็ไม่ค่อยจะเอาตังค์เรา <laughs> ไม่อยากรบกวนเขาบ่อยๆทำอะไรให้เขาก็ไม่เอาตังค์ อ๋อไม่อยากรบกวนลูก ก็เลยว่า ไปแค่วันเดียวเนาะจะใช้ Wi-Fi ที่ติดเครื่องใช้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละเพราะแอดก็คงแบบ ช่วงกลางคืนก็คงไม่ค่อยได้เข้าไปหาใครแล้วเดี๋ยวกลางวันก็รีบเดินทางกลับแต่เช้า วันพฤหัส ก็ยังว่าเนี่ยถ้าตาเขายังชั่ว ไปตัดแว่นลองดูก่อนว่าถ้าเราเปลี่ยนแว่นใหม่แล้วมันจะโอเคขึ้นไหม ช่วงนี้แอดก็พยายามไม่ออกแดดออกลมออกไปข้างนอกแอดก็ใส่แว่นกันแดดตลอดนะคะ ก็ช่วงนี้ที่ไม่ได้เข้าไปทำช่องกลางคืนอ่ะมันก็รู้สึกมันก็ดีขึ้นเนาะน้ำตามันไม่ค่อยไหลเยอะอะ แล้วบางทีเนี่ยเวลาแอดเป็นอ่ะมันเหมือนแบบมีเม็ดทรายมีเม็ดอะไรอยู่ในตาหมอเขาบอกว่ามัน เป็นไอ้นี่หิน สิวหิน ก็ไม่อยากไอ้นี่เนาะหมอบอกว่าถ้ามันไม่หายนะสองเดือนแล้วก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะรักษายังไงเขาบอกว่าขั้นท้ายสุดก็อาจจะต้องผ่าตัด <laughs> ไอ้ก็ไม่ไม่ยังไม่อยากไม่พร้อมอ่ะเนาะ ยังไม่พร้อมที่แบบจะผ่า มันต้องหยุดงานหยุดอะไรแล้วแบบยุ่งยากแล้วเราก็ไม่มีคนดูแลด้วยอ่ะ ผ่าตามันต้องพักฟื้นแล้วทำอะไรก็ไม่ได้ เป็นเดือน ก้มๆเงยๆยังไม่ได้เลยวันแรกๆ เราก็ต้องเชื่อหมอไว้ก่อนเนอะ ก็ลองดู ว่ามันจะดีขึ้นไหมเดี๋ยววันนี้ว่าจะ ไปตัดแว่นก่อนก่อนไปบ้าน เราก็แบบต้องสู้ชีวิตกันไปนะคะ จะปั่นไปหน้าหมู่บ้านนะคะ ดูไปหาอะไรทานแต่ว่า ไม่ค่อยอยากกินอะไรเลยนะ เบื่ออาหาร กับข้าวก็ยังอยู่ในตู้เย็น <laughs> ยังเหลือ เหลือไผ่เหลือพะโล้ เหลือพะโล้กับต้มจืด สาหร่าย แอดไม่ค่อยชอบกินพวกพะโล้ถ้าออกหวานๆอะไรเงี้ยก็ซื้อติดมาเผื่อลูกเขาจะกินแต่ช่วงนี้ลูกเขาก็แบบกินไข่เยอะแล้ว <laughs> ก็เลยแช่ไว้ก่อน แอดคนเดียวอยู่คนเดียวก็ง่ายๆอะไรก็ได้ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็ซื้อกิน เพราะทำก็ไม่มีคนกิน ช่วงนี้แฟนเขาก็ยุ่งไม่ค่อยได้กลับบ้านอ่ะ ออกจากที่ทำงานที่ประจำก็ เลย เลยไปโรงแรมละ มันทำสองที่มันไกลกันเยอะไง ที่หนึ่งอยู่ใกล้ก็จริงแต่แบบพอเสร็จแล้วก็ต้องเลยไปโรงแรมแล้วโรงแรมสุขุมวิทนะ ที่ประจำอยู่ราชพฤกษ์ก็ใกล้บ้าน แล้วก็พอเช้าออกจากโรงแรมก็ต้องมาทำที่นี่แหละก็คือก็ไม่ไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยว่าได้ ขนาดแบบอยู่ใกล้ๆกันแอด แทบไม่ค่อยได้เจอกับแฟนเลยอะ บางทีเขาก็แวบมาแป๊บหนึ่ง ก็กินข้าวแล้วก็ไป ก็คือไม่เคยได้อยู่บ้านเลย น้อยครั้งที่แบบจะได้เจอหรือว่าจะได้อยู่ร่วมกันอะไรเงี้ย แต่ก็เหมือนอยู่คนเดียวเนาะ ครับ ลูกก็เช้าก็ไปทำงานกันพอวันหยุดเย็นวันศุกร์เขาก็ไปละ แต่ก็เหมือนแบบมีชีวิตอยู่กับหมาแมวตอนนี้หมาตายไปแล้ว <laughs> ลูกสาวซินดี้ตายไปแล้วก็เหลือแมว เหลือแมวอีกสองตัวนะคะ สองชีวิต ก็ เป็นแบบนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะอยู่บ้านก็อยู่กับแมวกับอะไรนะ แกเหงาก็ทำ YouTube ไป ที่คนข้างบ้านเขาก็ <laughs> ถามว่าเออ แฟนแอดไปไหนก็บอกจะไปทำงาน บอกบางทีนะเหมือนอยู่กันคนละ ประเทศ <laughs> เพื่อนแอดเนี่ยอยู่ต่างประเทศแล้วได้คุยได้นี่กันทุกวันเนาะมีเวลาแบบ ก็ไลน์คุยกันมีไลน์กลุ่มไลน์อะไร เหมือนอยู่ใกล้เดี๋ยวนี้แบบ เทคโนโลยีอะไรมันก็ทันสมัยหมดแล้วเนาะติดต่ออะไรกันก็แบบ สะดวกสบาย แต่แบบแฟนแอดเขา เขาไม่เหมือนคนอื่นเนาะเขาไม่ค่อยคุยอ่ะนอกจากเออถ้ามาอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็คุยแต่ถ้าแบบ ไปทำงานหรือแบบเขาอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ไม่ค่อยคุยไม่ค่อย ไม่ค่อยติดต่อมานอกจากว่ามีธุระอะไรจริงๆอ่ะ เขาถึงจะโทรมา บางทีเรามีเรื่องอะไรแบบจะคุยจะปรึกษาอะไรเงี้ยเราก็แบบ เคว้งคว้างเหมือนกันเนาะ เราก็ อดทนเนาะเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่พร้อม แฟนก็ต้องทำงานหาเงิน เราก็ต้องพยายามแบบ เข้าใจ โอ้ยร้อนนะ อากาศร้อนนะคะ วันนี้อากาศร้อน ร้อนแต่เช้าเลย พระอาทิตย์ขึ้นจ้าเลยนะคะ แต่ก็ ปั่นมานะคะ ปั่นออกไปแล้วก็จะไปดูว่าอยากกินอะไร เบื่อเนาะ <laughs> ถ้ากินเราทำเองเงี้ย เราก็เลือกรสชาติได้ที่เราอยากกินอยากอะไรซื้ออะไรมาไอ้ก็ต้องมาปรุง แต่ทีเนี้ยเราทำแล้วก็แบบ เออ มันไม่มีคนกินอ่ะ คนเดียวเนาะ วันนี้สาย ปั่นไปค่ะ อยากกินอะไรร้อนๆเช้าๆ แต่ก็ไม่ชอบจืดๆ <laughs> อาหารญี่ปุ่นก็ดีมั้งเราเนี่ยชอบกินบิ๊ก บิ๊ก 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 ไอ้มาม่าบิ๊กซองใหญ่อะนะรสต้มยำ แล้วก็มาบีบมะนาวนะคะ ใส่คนอร์ ตอนต้มอะแล้วก็ใส่ผักใส่อะไร แต่แอดไม่ชอบกินพวกหมูพวกลูกชิ้นอะไรลูกก็บอกว่า ต้องใส่อะไร แต่แอดไม่ชอบ ชอบใส่ผักอย่างเดียว ปรุงเปรี้ยวๆเผ็ดๆหน่อยหนึ่งอร่อยแล้วสำหรับเรา มีรถวิ่งมานะคะ เฮ้นกร้อง นกกานะคะ ในหมู่บ้านนี้ดีอย่างนะคะ ถ้าไปท้ายๆหมู่บ้านนะช่วงเช้าๆอ่ะ นกก็จะร้องกันนะคะ ก็ สัมผัสบรรยากาศ แล้วก็ในซอยบ้านเพื่อนก็เหมือนกัน มีทั้งไก่ทั้งนกแบบโอ้ ดีมาก แต่ไม่ค่อยอยากเข้าไปแล้ว <laughs> ไอ้รำคาญแฟนเขาพูดพูดมาก พูดไม่ค่อยเข้าหูคน ไม่ค่อยมีใครอยากคุยกับเขาแล้วคนในซอย ไปไหนมีแต่คนรังเกียจ อายุมากแล้วแต่แบบทำตัวแบบไม่ไม่ให้คนนับถือ <laughs> ก็แฟนตัวเองยังไม่ดีด้วยเลยนะแบบ จะไปดีกับใคร มีเงินก็แค่นั้นแหละ หาความสุขในชีวิตไม่ได้ โอเคก็ปั่นมาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะเนี่ย ปั่นมาด้านหน้าหมู่บ้านแล้วค่ะเดี๋ยว อืม แอดว่าแอดไปหาอะไรกิน ที่บ้านดีกว่า ไม่อยากกินไอ้นี่แล้วโจ๊กก็เบื่อก๋วยเตี๋ยวก็กินแบบไม่นี่แล้ว กลับไปหาอะไรกินที่บ้าน แล้วปั่นไป หาเพื่อน ไปหาเพื่อนดีไหม <coughs> เขาซอยทิศตะวันตก นี่แดดจ้ามากเลยค่ะ แดดแบบโอ้ย แรง พระอาทิตย์แบบ ส่องแสงแรงจ้านะคะ โอ้ยมะม่วง ดกมากเลยค่ะ เห็นบ้านนี้ทำศาลสวย มีช้างทองเลยนะคะเขาจะทำกิจการอะไรบางอย่าง อืมหมา แดดจ้ามากเลย โอ้โหต้นเข็มนะเฮ้ยไม่ใช่นะคะ เหมือนลูกเงาะเลย ไม่ทราบต้นอะไรสวย แอดปั่นเลยมาแล้วเพิ่งจะเห็น อืมน้องเขาก็รอใส่บาตรไปแล้ว บาตรยามเช้า ฮะ กานะกา กาเราร้อง ซอยนี้น่าจะเป็นซอยตัน ถอยออกมานะคะ ซอยตันนะคะ บ้านหัวมุมบ้านนกอินทรีนะคะฝั่งนู้นเป็นบ้านที่แบบหลังใหญ่ที่สุดนะคะบริเวณบ้านก็กว้างมากเลยนะน่าจะเปิดบริษัทด้านหลังด้วยนะคะ พอเห็นมีรถมาจอด เป็นทำขนส่งหรือโลจิสติกอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปจ้ะ แล้วก็ จะเปลี่ยนใจหรือจะไม่ไปบ้านเพื่อนดี รถยังเยอะอยู่นะคะ แอดปั่นสวนไปได้ไหมเนี่ย ขี้เกียจข้ามฟาก ปั่นสวนไป สวนไปนิดนึง ทีนี้จักรยานเพิ่งซื้อมา เบรกใช้ไม่ได้ละข้างหนึ่งต้องตั้งใหม่ละมั้งดีนะเมื่อวันก่อนแอดมาไม่ ไม่เร็ว ลูดเลยนี่เลย แบบโอ้โห เข้าซอยบ้านเพื่อนก่อน เออ ผ่านไป เลาะไปแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับ เลาะไปส่องดูต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้สวยๆ เออนะเพื่อนน่าจะไม่อยู่ เดี๋ยวก็วนกลับแล้ว ไม่อยากเจอแฟนเขา เกลียดขี้หน้า ขี้หน้า แล้วก็ ไม่อยู่ ไปไหนไม่รู้ปิดประตู บ้านนี้ก็บอกขายนะคะ เพื่อนไม่อยู่ สงสัยไปบ้านที่เพชรบุรีกัน ปลูกต้นไม้เต็มเลย ไปค่ะ กลับเข้าบ้านดีกว่า กลับบ้านเรา น้องข้างบ้านก็คลอดลูก ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้เขาดีเด็กอ่อนเนาะ ได้ลูกชาย แต่ดูหน้าน้องสวยๆตอนแรกแอดยังว่าได้ลูกสาวเลยแต่ต้องคำสะดือ ถ้าสะดือบานออกมาหมดเลยนะหงายอ่ะได้ลูกสาวแต่ถ้ามันจุ่นออกมาแบบนี้เหมือนหัวสะดือโผล่โผล่ได้ลูกชาย แอดก็ไม่เคยไปคำแต่เห็นน้องเขาหน้าไม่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 นี่ไงหน้าเขาสวย คนเหนือเนาะ น้องแอดน่ะโอ้ ผู้ชายทั้งคู่ ดึงปริ้นมามา แล้วแบบหน้าเราแบบนี่หมอ ช่วงท้องเราก็แบบไม่ค่อยแบบสบายใจ งานก็ทำงานด้วยเนาะเครียดหลายอย่าง เครียดครอบครัวเครียดกับงาน พอคลอดแล้วหมอยังบอกว่าหน้ามันทำไมไม่เหมือนเดิมเลย <laughs> เปลี่ยนไป คุณแม่ พอคลอดแล้วเราก็แบบโล่งเนาะ เออ กลับเข้าบ้าน กลับเข้าบ้านกันนะคะ นี่ปั่นออกมานี่เจอหอกระจายข่าวแล้วก็จะเจอบ้านแล้วนะคะ ร้อยแปดช็อป ก็ กลับเข้าบ้านเรานะคะ น้องร้านส้มตำ ก็ร้านข้าวต้มนะคะ ข้าวต้ม ข้าวต้มแม่กองนะคะ ก็โอ้ยเดี๋ยวนะคะ จะลงคลิป ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะหน้าบ้านเอ๊ะก็จะขอลงคลิปนะคะ ปั่นจักรยานนะคะ ออกกำลังกายเช้านี้ไว้ที่หน้าบ้านเลยนะคะตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ happy happy กับวัน Valentien วันแห่งความรักนะคะมีความรักที่ดีนะคะไม่ว่าจะความรักประเภทไหนก็ขอให้ดีตลอดวันนี้แล้วก็ตลอดไปนะคะบ๊ายบายนะจ๊ะ